แต่ช่วงนี้เราพาไปติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศกับ Virtual Reporter Power by AIS ห้าจี กับคุณแนทนิชาค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ ช่วง Virtual Reporter วันนี้อยู่กับดิฉันแนทนิชานะคะ จะพาไปดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นที่สนามบินดอนเมืองกันหน่อยนะคะ เกิดเหตุการณ์ที่หนุ่มจีนคนหนึ่งเขาไม่ได้ขึ้นเครื่องบิน แล้วก็มาก่อเหตุอาละวาดในสนามบิน โดยใช้สเก็ตบอร์ดไล่ฟาดเจ้าหน้าที่ ลองไปชมคลิปเหตุการณ์พร้อมๆกันค่ะ นี่คือคลิปที่ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์ ภาพของชายชาวจีนคนหนึ่งนะคะ ที่ถือสเก็ตบอร์ด พยายามจะเดินเข้าไปหาตำรวจท่องเที่ยว ซึ่งในมือถือแท่งเหล็กเพื่อใช้ป้องกันตัว และได้ใช้ท่อนเหล็กดังกล่าวฟาดไปที่สเก็ตบอร์ดของชายชาวจีนหนึ่งครั้ง ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวอีกสองนายจะเข้าไปห้ามปรามชายชาวจีนคนนี้ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันที่ เก้า ต่อเนื่องวันที่ สิบ สิงหาคมนะคะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวประจำดอนเมือง ได้รับแจ้งเหตุว่ามีนักท่องเที่ยวสัญชาติจีนโวยวายอยู่ในบริเวณพื้นที่อาคารผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ ที่ท่าอากาศยานดอนเมือง พอไปถึงก็พบผู้ก่อเหตุเป็นชายชาวจีนอายุ สี่สิบห้า ปี ชื่อว่าในเฉินนะคะ โดยชายคนนี้จะเดินทางกลับประเทศจีน แต่ว่าระหว่างนั้นทางสายการบินได้ทำการประกาศเปลี่ยนแปลงประตูขึ้นเครื่องทำให้ชายชาวจีนคนนี้ไม่พอใจ แล้วก็ก่อเหตุความวุ่นวายขึ้นหลังจากนั้นกัปตันของเที่ยวบินดังกล่าวได้ปฏิเสธไม่ให้นักท่องเที่ยวคนดังกล่าวขึ้นเครื่องบิน เพราะเกรงว่าจะสร้างความวุ่นวาย จากนั้นตำรวจจึงได้เชิญตัวนักท่องเที่ยวคนนี้ไปสงบสติอารมณ์นะคะ แต่ว่าต่อมาตัวของนักท่องเที่ยวกลับโวยวาย แสดงอาการยั่วยุท้าทาย ซึ่งทางตำรวจท่องเที่ยวได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานดอนเมือง เข้าไปเกลี้ยกล่อมนักท่องเที่ยวคนดังกล่าว จนอารมณ์เย็นลงหลังจากนั้นทางสายการบินได้ทำข้อตกลงกับนักท่องเที่ยวชาวจีน เพื่อให้เดินทางกลับประเทศ แล้วก็ออกตั๋วเดินทางในไฟล์บินถัดไป ช่วงวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ไปต่อกันที่สถานการณ์ไฟป่าที่เกาะเมาอีของฮาวายกันหน่อยนะคะ เหตุการณ์นี้ได้สร้างความเสียหายแบบเหนือความคาดหมายเลยค่ะ เพราะว่าเผาผลาญย่านเก่าแก่จนราบเป็นหน้ากลอง ขณะเดียวกันมีรายงานผู้เสียชีวิตมากกว่า ห้าสิบ รายแล้วนะคะ ไฟป่าที่เผาผลาญเกาะเมาอี ซึ่งเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของหมู่เกาะฮาวาย นอกจากจะสร้างความเสียหายให้กับอาคารกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย หลังยังทำให้สูญเสียบางสิ่งบางอย่างที่ประเมินค่าไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรือนโบราณที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองไลลาไฮนานะคะ สร้างตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ประทับของกษัตริย์และราชินีแห่งราชวงศ์ฮาวาย สมัยที่มีฐานะเป็นเมืองหลวง ตอนนี้ได้มอดไหม้เหลือเพียงเถ้าถ่าน เช่นเดียวกับสวนต้นไทรหรือว่าบันยันบันยันทรีอันเลื่องชื่อนะคะ ที่มีต้นไทรอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ยืนต้นสูงตระหง่านกว่า หกสิบ ฟุตหลายต้น แผ่กิ่งก้านครอบคลุมพื้นที่เกือบ ห้า ไร่ ที่ตอนนี้อยู่ในสภาพไม่เกรียมค่ะ เหตุไฟป่าในครั้งนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย ห้าสิบสาม ราย และได้มีการประกาศภาวะฉุกเฉิน พร้อมอพยพผู้คนไปยังศูนย์พักพิง แม้ขณะนี้จะยังไม่ทราบสาเหตุของไฟป่า แต่ก็เชื่อว่าการที่ไฟป่าลุกลามรวดเร็ว ยากต่อการควบคุม น่าจะเป็นผลมาจากอากาศแห้งและลมแรง ซึ่งเป็นอิทธิพลของพายุเฮอริเคนดอร่า ที่พัดผ่านพื้นที่ทางใต้ของหมู่เกาะฮาวายค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือ Virtual Reporter Powered by AIS ห้า จี ค่ะ